กนกอำลาเนชั่น หลังทำงานมา ยี่สิบสี่ ปี รับลำบากใจแต่ต้องไป หากอยู่ต่อคงไม่ใช่คนเดิม ทำเอาหลายคนใจหายไม่น้อย เมื่อกนกพิธีกรข่าวคนดัง ได้ประกาศลาออกจากเนชั่น หลังจากที่ทำงานที่นี่มา ยี่สิบสี่ ปี โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งมีข้อความดังนี้ซาบซึ้งใจน้องๆทุกคน ผมอยู่ที่นี่มา ยี่สิบสี่ ปี คุณปุ้มอยู่มา ยี่สิบเจ็ด ปี ทุกค่ำคืนก่อนกลับบ้าน เราสองคนจะเดินปิดไฟ ปิดทีวี จุดที่ไม่จำเป็นแทบจะทุกชั้น เพราะเราคิดว่าที่นี่คือบ้าน ไม่ใช่ที่ทำงาน แต่แม้เราจะอยู่นานแค่ไหน เราสองคนก็เป็นแค่เพียงผู้อาศัย ไม่ใช่เจ้าบ้าน อีกไม่นานก็จะเกษียณแล้ว อยากอยู่ที่นี่จนถึงวันนั้น หวังจะได้ร่ำลา และส่งไม้ต่อให้น้องๆทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา เราผ่านเหตุการณ์ ผ่านกลุ่มผู้บริหารเก่าๆหลายคน บางคนจากไปโดยทิ้งปัญหาไว้ใต้พรม บางปัญหาถึงขั้นฟ้องร้อง บางคนรับเงินชดเชยไปนับสิบล้าน แต่บอกลูกน้องว่าตนเองไม่ได้อะไรเลย บางคนไปตั้งกลุ่มด่าทอบ้านตัวเอง วันทั้งวัน ทุกวัน สุมไฟบ้านเก่า เราจะไม่เป็นเช่นนั้น เราจะไม่ลืมสิ่งดีๆที่นี่ เนชั่น ให้เรามีวันนี้ ผมไม่ใช่คนร่ำรวย และกำลังจะเป็นคนแก่ จึงเป็นเรื่องลำบากใจที่ต้องจากไปหางานใหม่ในวัย ห้าสิบ กว่า ที่ไม่มีอะไรมั่นคง มีแต่ความเสี่ยงรออยู่เบื้องหน้า แต่ทุกเส้นทางข้างหน้า เราเชิดหน้าชูตาได้ ไม่ต้องหลบสายตาใคร ไม่มีใครกล่าวหาเราได้ในเรื่องผลประโยชน์เบื้องหลัง ถ้าน้องๆรู้จักพี่ อยากให้พี่เป็นพี่กนกคนเดิม ต้องให้พี่ไป ผมก้าวออกจากเนชั่น เพราะต้องการเป็นกนกคนเดิม แต่ถ้าอยู่ต่อคงไม่ใช่พี่กนกที่เคยอยู่มา ยี่สิบสี่ ปี ขอส่งความรักกำลังใจให้ทุกๆคน ทำหน้าที่สื่อด้วยความรักชาติ บ้านเมืองและสถาบัน เลือกยืนอยู่ข้างความถูกต้อง มีคุณธรรม กราบลาศาลพระพรหม เจ้าที่เจ้าทาง หน้าอาคาร สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ